One, two, three, come on!
Come on, come on.
ສະບາຍດີທຸກໆທ່ານ, ຂ້າພະເຈົ້າ ທົງໄຊ ປີຊາ ເພັດເມືອງລາວ. ພົບກັນກັບຂ້າພະເຈົ້າອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍເນາະ ກັບເລື່ອງລາວດີໆ ວິທີການເຮັດທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍ ເຮັດຈັ່ງໃດໃຫ້ປະສົບຄວາມສຳເລັດຢ່າງຍິ່ງໃຫຍ່. ມື້ນີ້ເຮົາມາຄຸຍກັນເລື່ອງລາວຂອງຄວາມຈິງຂອງທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍ ຫຼືເອີ້ນວ່າຄວາມສວຍງາມຂອງທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍ ເປັນຫົວຂໍ້ທີ່ເຮົາຕ້ອງຮັບຮູ້ ແລະ ເຂົ້າໃຈເນາະ ເພາະວ່າອັນນີ້ຄືສຳຄັນທີ່ສຸດເລີຍ ກ່ອນເຮົາຊິຕັດສິນໃຈເລີ່ມເຮັດທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍໃຫ້ເປັນຮູບເປັນຮ່າງ ທີ່ຈະພາເຮົາໄປສູ່ຄວາມສຳເລັດ ເຮົາກໍຕ້ອງເຂົ້າໃຈເນາະວ່າທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍນີ້ມັນເປັນແບບໃດ ມີຄວາມສວຍງາມຈັ່ງໃດ ແລະ ເປັນຫຍັງຂ້າພະເຈົ້ານີ້ຈຶ່ງເອົາເປັນອາຊີບແບບຍຶດຫຼັກຕົງນີ້ເລີຍ. ຂ້າພະເຈົ້າກະຍຶດຫຼັກເອົາທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍເປັນອາຊີບ ກໍເພາະຂ້າພະເຈົ້າເຂົ້າໃຈຄວາມສວຍງາມ ເຂົ້າໃຈຈຸດເດັ່ນ ເຂົ້າໃຈຄວາມຈິງຂອງທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍວ່າເປັນແນວໃດ. ສະນັ້ນ ຂ້າພະເຈົ້າມື້ນີ້ຈະມາແບ່ງປັນໃຫ້ທຸກທ່ານຟັງນຳເນາະ ໃຫ້ທ່ານມາຮັບຮູ້ ເຂົ້າໃຈ ເຂົ້າເຖິງນຳກັນ. ແລ້ວກະສິ່ງທີ່ຂ້າພະເຈົ້າຈະໃຫ້ທ່ານຟັງຕໍ່ຈາກນີ້ໄປ ຄືເປັນຄວາມຈິງແທ້ໆເລີຍເນາະ ເວົ້າເຖິງແບບຄວາມສວຍງາມ ວິທີເຮັດເຄືອຂ່າຍເນາະ ວ່າເຂົາເຮັດແລ້ວເຂົາລວຍໄດ້ຈັ່ງໃດ ແລະ ໝັ້ນຄົງໄດ້ຈັ່ງໃດເນາະ. ສະນັ້ນໃຫ້ທຸກທ່ານໄດ້ຟັງກັນເລີຍ ຈາກວິທະຍາກອນເນາະ ທີ່ຂ້າພະເຈົ້າເອົາຄວາມຮູ້ເປັນພາສາໄທເນາະ ເປັນວິທະຍາກອນທີ່ເພິ່ນສອນເນາະ ເພິ່ນເອົາຄວາມຮູ້ຈາກໜັງສືພໍ່ລວຍສອນລູກຂອງໂຣເບີດ ຄິໂຍສາກິເນາະ ເປັນກູຣູພິມຂຽວການເງິນຂອງໂລກເນາະ ເພິ່ນຂຽນໜັງສືຂາຍເປັນ Rich Dad Poor Dad ນີ້ໂດ່ງດັງລະດັບໂລກເນາະ ໃນວົງການຂອງທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍ ໃຜໆກໍຮູ້. ສະນັ້ນເພິ່ນຈະເປັນການເອົາຄວາມຮູ້ຈາກໜັງສືເຫຼັ້ມນັ້ນມາສົ່ງຕໍ່ທີ່ສາມາດພິສູດໄດ້ຈິງຕາມຫຼັກວິທະຍາສາດ ເຂົາພິສູດມາແລ້ວ. ສ່ວນທີ່ເຫຼືອກໍໃຫ້ທ່ານເຂົ້າໃຈວ່າ ຄວາມຈິງຂອງທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍເປັນຈັ່ງໃດ ແລະ ມັນຈະເຮັດໃຫ້ເຮົານີ້ປະສົບຄວາມສຳເລັດຈັ່ງໃດ. ຕິດຕາມຟັງຈາກອາຈານທ່ານນີ້ເລີຍ.
ของธุรกิจเครือข่าย ผมได้ใช้เวลากว่า 6 ปีในแวดวงธุรกิจเครือข่ายหลายชั้น ผมรักและชื่นชอบธุรกิจนี้ เพราะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตนเอง และการพัฒนาสังคม เรามุ่งเน้นการสนับสนุนช่วยเหลือกันและกันให้ประสบความสำเร็จอย่างจริงจัง รายได้เป็นผลพลอยได้ และธุรกิจนี้ได้ทำเงินให้กับผมอย่างมากมาย ความสวยงามของธุรกิจนี้คือ สิ่งที่คุณต้องทำในการที่จะประสบความสำเร็จ ความสำเร็จของธุรกิจนี้ไม่ได้วัดกันที่ปริมาณเงินหรือรายได้ที่เราสามารถทำได้ หากแต่วัดกันที่ปริมาณผู้คนที่เราสามารถช่วยเหลือให้เขาประสบความสำเร็จ ความสำเร็จของธุรกิจต้องมีความปรารถนาดี จริงใจ เอื้อเฟื้อและแบ่งปันทั้งต่อสมาชิกในเครือข่ายและบุคคลทั่วไปในวงสังคม เราพยายามช่วยเหลือคนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เราให้และแบ่งปันความรู้ ความคิด แลกเปลี่ยนประสบการณ์การดำเนินงาน ช่วยเหลือสนับสนุนให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เราวาดฝันและพูดคุยกันเรื่องการประสบความสำเร็จร่วมกัน ธุรกิจนี้ได้เปิดโอกาสให้ผมสอนคนอื่นในสิ่งที่ผมรู้ และได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับพวกเขา พวกเราทำงานด้วยกัน แบ่งปันสิ่งที่เรารู้จากประสบการณ์ในชีวิต และประสบการณ์ทำงานของเราด้วยกัน ธุรกิจนี้ได้เปิดให้ผมมีโอกาสคบหาสมาคมกับคนเป็นหมื่นเป็นพัน และที่สำคัญที่สุด ธุรกิจนี้เปิดโอกาสให้ผมได้ช่วยเหลือสนับสนุนให้คนธรรมดา ได้สัมผัสกับโอกาสในการประสบความสำเร็จเป็นพันเป็นหมื่นเช่นกัน ด้วยแนวทางที่ไม่มีอัตราเสี่ยงในการลงทุน ยิ่งผมสามารถช่วยเหลือสมาชิกให้ร่ำรวยด้วยการสร้างธุรกิจของเขาเองขึ้นมาได้มากเท่าใด ธุรกิจของผมก็เติบโตมากขึ้นตามไปด้วย และผมก็จะยิ่งรวยขึ้นไปอีก ตลอดระยะเวลากว่า 6 ปี ผมไม่เคยมุ่งเน้นการขายสินค้า และแทบจะพูดได้ว่าผมไม่เคยขายสินค้า งบประมาณส่วนใหญ่ของบริษัทมุ่งเน้นไปที่การสนับสนุนและการอบรมสมาชิกให้สามารถพัฒนาตนเองสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจ วัตถุประสงค์ของพนักงานบริษัททุกคนนั้นชัดเจนคือช่วยเหลือ สนับสนุน จัดระบบการพัฒนาสมาชิกให้มีประสิทธิภาพในการดำเนินงานสู่ความสำเร็จ ช่วยเหลือสมาชิกให้สร้างธุรกิจของเขาเองให้ได้มากที่สุดและสูงที่สุดที่จะเป็นไปได้ นี่คือความสวยงามของธุรกิจเครือข่ายที่แท้จริง แนวทางความคิดนี้นำไปสู่แนวทางการดำเนินงานของบริษัทที่มุ่งเน้นการอบรมและพัฒนาสมาชิกให้มีประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อเปิดโอกาสในการเป็นเจ้าของกิจการที่ใหญ่โตและมั่นคงสูงสุด การแข่งขันและความเพียรพยายามในการขายสินค้าคุณภาพให้ได้มากที่สุด เร็วที่สุด เพื่อผลกำไรสูงสุด ถูกปรับเปลี่ยนมาเป็นการอบรมสมาชิกให้เป็นเจ้าของธุรกิจที่มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยการพัฒนาสมาชิกสู่การเป็นผู้นำให้มากที่สุด การแข่งขันในการอบรมพัฒนาสมาชิกระหว่างบริษัทต่างๆ ผลักดันการพัฒนาคุณภาพการอบรมทั้งเนื้อหาสาระ การนำเสนอสิ่งพิมพ์ โสตทัศนูปกรณ์อย่างไม่หยุดยั้ง จนในปัจจุบันการอบรมของบริษัทเครือข่ายหลายๆ บริษัทได้รับการยอมรับจากบุคคลภายนอกว่าเป็นการอบรมที่มีประสิทธิภาพสูงสุด เริ่มจากบุคคลธรรมดาๆที่หลากหลาย มีทั้งสมาชิกที่จบประถม 4 และปริญญาเอก มีทั้งนายแพทย์และแม่ค้าหาบเร่ มีทั้งพวกช่างฝันชนิดเพ้อเจ้อและมุ่งมั่น ทั้งสุภาพและก้าวร้าว ทั้งเชื่อมั่นในตนเองและขี้อาย พวกร้อนเงินทั้งที่มีมากเกินไปและน้อยเกินไป ธุรกิจของผมนั้นเปิดรับคนทั่วไปและเป็นประตูที่เปิดโอกาสให้ทุกคนอย่างเสมอภาคและยุติธรรม ผมได้ร่วมงานกับแม่บ้านที่ไม่เคยทำงาน แต่พัฒนาตนสู่ผู้นำ เป็นเจ้าภาพจัดประชุมในโรงแรมชั้นหนึ่ง พูดบนเวทีต่อหน้าผู้คนเป็นร้อยด้วยความมั่นใจ ผมได้พบข้าราชการเกษียณอายุที่กลับมีชีวิตใหม่ที่กระตือรือร้น มีความฝัน มีแนวทาง มีสังคมที่กระฉับกระเฉง ผมได้เห็นแววตาของผู้ที่ประสบความล้มเหลวในธุรกิจอื่น กลับมีประกายสดใส เรียกความเชื่อมั่นและชีวิตใหม่กลับคืนมา ผมได้พบนักศึกษาจบใหม่ที่สนทนาด้วยภาษาธุรกิจและการตลาดด้วยความเข้าใจอย่างลึกซึ้ง ไม่เพียงการท่องจำอย่างนกแก้วนกขุนทอง โรเบิร์ต ที คิโยซากิ ผู้แต่งหนังสือชุดพ่อรวยสอนลูกที่โด่งดังทั่วโลก กล่าวในหนังสือโรงเรียนสอนธุรกิจของเขาว่า ธุรกิจเครือข่ายเป็นโรงเรียนธุรกิจชีวิตจริงที่ยิ่งใหญ่มาก แนวทางการอบรมของบริษัทเครือข่ายที่แข็งแรงจะต้องมีประสิทธิภาพและศักยภาพที่จะพัฒนาบุคคลธรรมดาๆ ให้เติบโตสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ สามารถบริหารธุรกิจที่มีเงินหมุนเวียนเป็นแสนเป็นล้านบาทต่อเดือน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่าย การพัฒนานั้นไม่จำกัดอยู่เพียงความรู้ด้านผลิตภัณฑ์ และแผนรายได้หรือแผนการตลาด หากต้องพัฒนาทั้งทัศนคติที่จำเป็นต้องมีในการจะประสบความสำเร็จ ทักษะในการสื่อสาร ทักษะในการเป็นผู้นำ ทักษะการบริหารงาน การเงินและการลงทุน ทักษะการบริหารเวลา การสร้างความน่าเชื่อถือ การกำหนดเป้าหมาย การจัดระบบและการวางแผนการดำเนินงาน บริษัทเครือข่ายที่ดีจะมุ่งเน้นการพัฒนาสมาชิกสู่เจ้าของธุรกิจโดยพิจารณาองค์รวม ไม่เพียงแต่สอนให้สมาชิกกระจายสินค้าเพียงเท่านั้น การที่บุคคลธรรมดาจะก้าวขึ้นสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนั้น มีส่วนประกอบมากมายที่สำคัญที่สุดคือ ทัศนคติสู่ความสำเร็จและการพัฒนาคนให้เป็นผู้นำ ไม่ใช่มีเพียงการพูดและแนะนำสินค้า หากรวมถึงความสามารถในการบริหารเงิน งาน คน และเวลา ความสามารถในการชักนำและปลุกเร้า สร้างแรงบันดาลใจและการให้กำลังใจ คือทักษะในการเป็นผู้นำ โรเบิร์ตกล่าวว่าเงินไม่ได้วิ่งไปหาธุรกิจที่มีสินค้าหรือบริการที่ดีที่สุด แต่เงินจะวิ่งไปหาธุรกิจที่มีผู้นำและการบริหารจัดการที่ดีที่สุดต่างหาก สิ่งที่ยากที่สุดในการพัฒนาสมาชิกสู่การเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพคือการเปลี่ยนทัศนคติ หากเราต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ทัศนคติหรือแนวความคิดเราต้องเปลี่ยนไปในทิศทางที่ถูกต้อง ความคิดเราจะถูกต้องและแม่นยำได้ต้องอาศัยความรู้ ความรู้ที่ทุกบริษัทพยายามจะมอบให้จนบางครั้งถึงขั้นยัดเยียด ความรู้ที่ได้จากการสัมมนา การอบรม ซึ่งเป็นความรู้จากประสบการณ์ชีวิตจริง ที่บริษัทและสมาชิกนำมาแลกเปลี่ยนแบ่งปันซึ่งกันและกัน สมาชิกหลายๆ คนปรารถนาความสำเร็จ ต้องการพัฒนาตนเองสู่การเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ที่สุด แต่ไม่ยอมก้าวบันไดขั้นแรก คือการขวนขวายหาความรู้ ผมไม่เสียดายเงินหลายสิบล้านที่บริษัทใช้ในการอบรมตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เพราะมันได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถนำพาสมาชิกสู่ความสำเร็จ แต่ผมเสียดายโอกาสของสมาชิกที่มีแต่ความอยากจะประสบความสำเร็จ มีความมุ่งมั่นในปริมาณมาก พร้อมจะทำงานหนักเพื่อแลกกับความสำเร็จ แต่มองไม่เห็นความสำคัญของการอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง โรเบิร์ตแนะนำว่าใช้เวลากับมันสัก 5 ปี หรือทุ่มเทจริงๆ จังๆ สัก 6 เดือน เมื่อตัดสินใจแล้วคุณต้องเข้ารับการอบรมทุกรายการที่เขาบอก เข้าประชุม เข้าอบรม ไม่ว่างานใหญ่หรืองานเล็ก เหตุผลที่ผมแนะนำเช่นนี้ เพราะทันทีที่สิ่งแวดล้อมคุณเปลี่ยน มุมมองของคุณจะเปลี่ยนเช่นกัน ฉะนั้นคุณจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมทั้งหมดของคุณให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ มีสมาชิกหลายคนถามผมว่าเมื่ออะไรๆ ก็ดีไปหมดแล้ว ข้อเสียของธุรกิจเครือข่ายคืออะไร ผมมองไม่เห็นข้อเสียหากดำเนินการอย่างถูกระบบ แค่ผมเห็นความลำบาก ความลำบากของธุรกิจนี้คือการทำงานกับคนหลากหลาย ร้อยพ่อพันแม่ ความลำบากในการชี้ความจริงให้เขาเห็นว่านี่คือธุรกิจ คุณกำลังสร้างธุรกิจของตัวคุณเองเท่านั้นเอง
ທີ່ທ່ານຟັງຈົບໄປນະ ກໍເປັນຄວາມຈິງເນາະ ທີ່ວ່າຂ້າພະເຈົ້າເຂົ້າໃຈແບບນີ້ ບໍ່ແມ່ນຊິເຂົ້າໃຈເອົາເອງເນາະ ມັນຕ້ອງມີຄວາມຮູ້ ມີຄົນສອນ ແລ້ວກໍມີຄວາມເຂົ້າໃຈຈາກໜັງສືຕ່າງໆມາ ແລະທ່ານ ຖ້າວ່າມື້ນີ້ທ່ານໄດ້ຟັງແລ້ວ ທ່ານເຂົ້າໃຈວ່ານີ້ຄືຄວາມສຸດຍອດຂອງລະບົບທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍ ກໍພຽງແຕ່ທ່ານຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈເນາະ ປະຕິບັດ ແລ້ວກໍເດີນຕາມ ຟ້າວຮຽນຮູ້ກ່ອນ 5-6 ເดืອນທຳອິດນີ້ຮຽນຮູ້ທຸກທ່ານ ເອົາວິຊາຫຍັງຕ່າງໆໃຫ້ຮູ້ເນາະ ໃຫ້ສາມາດຮັບຮູ້ ແລະ ถ่ายทอดໄດ້ ແລ້ວກໍຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈ ບໍ່ແມ່ນພຽງແຕ່ວ່າຊິຂາຍສິນຄ້າຢ່າງດຽວເດີທ່ານເນາະ. ຊຶ່ງພາບລວມຂອງທຸລະກິດເຄືອຂ່າຍກໍຄື ເຮົາຂາຍສິນຄ້າຢູ່ແລ້ວ ແຕ່ວ່າເຮົາຊິຂາຍຈັ່ງໃດ ໂດຍທີ່ບໍ່ໃຫ້ລູກຄ້າ ຫຼືບໍ່ໃຫ້ຄົນອື່ນໆນີ້ຮູ້ສຶກວ່າເຮົາຂາຍ. ສະນັ້ນເຮົາຕ້ອງໄດ້ຂັບເຄື່ອນລະບົບເນາະ ມາເປັນແມ່ທີມ ມາເປັນຜູ້ນຳຂັບເຄື່ອນລະບົບ ຂັບເຄື່ອນໃນລະບົບໂຮງຮຽນສອນທຸລະກິດ S35 Project ຊຶ່ງລະບົບທັງໝົດຂ້າພະເຈົ້າເຮັດອອກແບບມາ ກໍເພື່ອໃຫ້ທຸກຄົນນີ້ຢູ່ລວມກັນເນາະ. ຊຶ່ງລະບົບມັນອອກແບບມາ ບໍ່ວ່າຈະເປັນການລົງພື້ນທີ່ເນາະ ພາທີມງານຫາເງິນເຂົ້າກະເປົາ ຊ່ວຍເຫຼືອທີມງານໃຫ້ມີລາຍໄດ້ທຸກຄົນຈາກລະບົບຂອງເພັດເມືອງລາວ ແລ້ວກໍລະບົບໂຮງຮຽນຍັງມີການຂັບເຄື່ອນ ນຳພາທີມງານນີ້ໄປໃນທິດທາງດຽວກັນ ແລະ ມີກະບວນການຂັບເຄື່ອນໃຫ້ເຂົາສຳເລັດ ຢູ່ໃນທິດທາງດຽວກັນ ແລ້ວກໍເຮັດໃຫ້ເຂົາກ້າວໜ້າໄປຂ້າງໜ້າ ແລະ ຍັງມີຂະບວນການໃນການພັດທະນາ ໃຫ້ເຂົາໄດ້ມີຄວາມຮູ້ ໃຫ້ເຂົາມີວິຊາ ໃຫ້ເຂົາສາມາດເປັນມືອາຊີບໄດ້ ແລ້ວກໍມາບໍລິຫານຈັດການອົງກອນຂອງເຂົາ ແລ້ວກໍມາບໍລິຫານຈັດການທີມຂອງເຂົາ ໃຫ້ຢູ່ນຳກັນ ກ້າວໄປນຳກັນ ແລ້ວກໍປະສົບຄວາມສຳເລັດໃນທິດທາງດຽວກັນເນາະ. ຫວັງວ່າຄລິບນີ້ຊິເປັນປະໂຫຍດກັບທຸກທ່ານ ແລ້ວກໍມາຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈລຸຍງານນຳກັນ ແລະ ປະສົບຄວາມສຳເລັດ. ນີ້ຄືສິ່ງຂ້າພະເຈົ້າຢາກສື່ສານມື້ນີ້. ໂອເຄເນາະ ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າສົມຄວນແລ້ວແຫຼະ ກັບຄວາມຮູ້ດີໆ. ຂ້າພະເຈົ້າ ທົງໄຊ ປີຊາ ເພັດເມືອງລາວ ໃນນາມ CEO ຂອງ PML ກະຂໍລາລົງເນາະ ໄດ້ເຈີກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປກໍແລ້ວກັນ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີທຸກໆທ່ານ.
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.